สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องชมรมคนรักโหราศาสตร์นะคะ พบกับอาจารย์ก้อยเลขมหัศจรรย์พลังเปลี่ยนชีวิตค่ะ
ครับผมอาจารย์พงศกรเปิดชะตาพลิกชีวิตครับ
สวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะ เรากลับมาพบกันอีกครั้งกับเลขนำโชคลาวพัฒนาค่ะ งวดประจำวันพุธที่
15 ธันวาคม 2564 ครับ สวัสดีครับช่องทางการติดตามอาจารย์พงศกรมีด้วยกันทั้งหมด3ช่องทางนะครับดังนี้ครับ ช่องทางที่1คือช่อง YouTube ที่ท่านดูอยู่ณตอนนี้นะครับ หรือค้นหาโดยคำว่าใช้ชื่อว่าอาจารย์พงศกรเปิดชะตาพลิกชีวิตหรืออาจารย์พงศกรหมอดูใบไม้พลังจิตครับ เมื่อขึ้นแล้วขึ้นช่อง YouTube นี้แล้วท่านก็ต้องกดคำว่าติดตามนะครับเมื่อกดติดตามเสร็จท่านก็ไปกดกระดิ่งนะครับ กดตรงกระดิ่งนะครับเสร็จแล้วมันจะขึ้นคำว่าทั้งหมดตัวหนังสือนะครับท่านต้องกดคำว่าทั้งหมด การที่กดทั้งหมดเนี่ยเวลาอาจารย์มีรายการใหม่ๆขึ้นไปนะครับมันก็จะเด้งไปแจ้งเตือนท่านทันทีว่าตอนนี้รายการใหม่ออกแล้วนะครับ เป็นการแจ้งเตือนทาง YouTube อัดโดยอัตโนมัตินะครับอันนี้ดีเลยนะครับท่านจะได้ไม่ต้องหลงว่าเอ้ยเดี๋ยวอาจารย์ออกอะไรจะไม่ได้ดูหรืออะไรอย่างนี้นะครับจะไม่หลุดทุกการติดตามเลย ส่วนช่องทางที่2นะครับได้แก่ Facebook Fanpage นะครับ เข้าไปใน Facebook นะครับท่าน search คำว่าอาจารย์พงศกรเปิดชะตาพลิกชีวิตนะครับ จะขึ้นรูปข้างๆตามที่ท่านเห็นอยู่นะตอนนี้นะครับ ขึ้นรูปนี้ก็คือรูปที่อาจารย์ไปออกรายการสามแซ่บที่ทำนายดวงด้วยวิชาใบไม้ให้กับคุณชมพู่นะครับ นะครับตอนนี้ท่านก็ต้องเข้าไปกด ติดตามไว้ที่นี่นะครับ อาจารย์จะใช้ Facebook ตัวนี้เป็นหลักนะครับมันจะมีอีกตัวเป็นเฟซสำรองซึ่งหน้าปกจะใช้เป็นรูปคุณกะละแมที่อาจารย์ดูในรายการสามแซ่บนะครับเพราะฉะนั้นอาจารย์จะใช้รูปตรงคุณชมพู่เป็นหลักนะครับให้กดติดตามอันนี้ไว้ช่องที่2นี้จะไม่พลาดทุกข่าวสารเช่นกันนะครับมีอะไรก็เราก็มาพูดกันตรงนี้มาคุยกันตรงนี้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วอาจารย์จะประกาศข่าวเช่นจะเปิดให้ขอเลขโสรถพารวย นะครับวันที่เท่าไหร่เวลาไหนไม่เกินเวลาไหนพร้อมกันทั่วประเทศเลยนะครับอาจารย์ก็จะมาปะไว้ตรงนี้ให้ว่าคุณต้องมาดูคำนะคำประกาศตรงนี้โอเคถึงวันคุณก็ไปขอที่ไลน์ นะครับก็คือช่องทางที่3ซึ่งจะพูดต่อไปนี้นะครับ ช่องทางที่3คือ ไลน์ ID @pp2456 นะครับท่านต้องใส่ชื่อตรง ID Line ตรงนี้นะครับ @pp2456 แล้วก็จะขึ้นรูปอาจารย์คุณก็ทักแชทมาได้เลยนะครับทักแชทเอามาก่อนนะครับ เดี๋ยววันที่อาจารย์ขอให้ เดี๋ยววันที่อาจารย์เปิดให้ส่งคำขอเลขโสรถพารวย คุณก็มาขอที่ตรงไลน์ตัวนี้นะครับ เงื่อนไขคุณต้องทักเข้ามาก่อนวันหนึ่งนะครับถ้าเกิดคุณมาทักตอนที่วันที่ขอเลยที่ประกาศอันนี้อาจารย์จะขอสงวนสิทธิ์เอาไว้ ต้องยกยอดให้คุณไปขอรอบหน้างวดถัดไปนะครับแต่ใครที่เข้ามาแล้วก็ขอได้ปกตินะครับ มีทั้งหมดด้วยกัน3ช่องทางดังที่กล่าวมานี้นะครับจะขออธิบายนิดนึง Facebook Fanpage เนี่ยอาจารย์เอาไว้ประกาศข่าวเพื่อว่าถ้าเกิดมาถามทีละคนอาจารย์ตอบไม่ไหวนะอาจารย์ก็จะใช้มาตอบหรือประกาศรวมตรงนี้อะไรอย่างนี้เป็นต้นเวลาอาจารย์มีอะไรไลฟ์สดที่ Facebook อาจารย์ก็จะมาไลฟ์ตัวนี้นะครับก็จะประกาศตรงนี้ประกาศตรงนี้ก่อนนะครับส่วนการ ขอเลขโสรถให้ไปขอที่ไลน์นะครับไลน์ ID ตัวนี้อาจารย์จะได้ดูทีเดียวพร้อมกันทุกคนเลย
Everybody shake it, baby. Everybody shake it, baby. Everybody shake it, baby.
ก่อนอื่นเรามาดูกันก่อนนะคะ เมื่อรอบที่แล้วอาจารย์พงศกรให้เลขอะไรกันไว้บ้างนะคะ เมื่อรอบที่แล้วนะคะ วันจันทร์นะคะ อาจารย์พงศกรให้ 4 6 7 9 1 5 2 นะคะ ก็ไปเข้าเลือกล่างนะคะ 92 ค่ะ
ครับผังที่ทุกท่านเห็นอยู่นะตอนนี้คือผังเลขนำโชคลาวพัฒนานะครับ ย้ำนิดนึงอันนี้คือสูตรเดิมนะครับรอบที่แล้วมันสูตรใหม่ใช่ไหมเดี๋ยวจะย้ายสูตรใหม่เป็นเลขจักรราศีลาวพัฒนานะครับ แต่อันนี้ก็จะคงกลับมาที่สูตรเดิมนะครับในรอบนี้นะครับยังคงไว้เหมือนเดิมแล้วกันนะครับเพราะมีบางท่านบอกอยากได้สูตรเดิมโอเคครับรอบนี้งวดวันที่15ธันวาคม2564นะครับคำนวณดวงดาวแล้ว นะศาสตร์นี้ใช้วิชาโหราศาสตร์บวกกับดาราศาสตร์นะครับคือดวงดาวที่เคลื่อนจริงบนท้องฟ้ามาทำการสมผุดดาวนะครับถึงแล้วก็ทำการดึงดาวเด่นลงมาได้ทั้งหมด7ดวงเหมือนเช่นเคยนะครับรอบนี้มีดาวดังนี้ครับดาวพุธครับ
เลข4ค่ะ
ดาวจันทร์ครับ
เลข2 ค่ะ
ดาวพฤหัสบดีครับ
เลข5 ค่ะ
ดาวศุกร์ครับ
เลข6ค่ะ
ดาวราหูครับ
เลข8ค่ะ
ดาวเสาร์ครับ
เลข7ค่ะ
ดาวอังคารครับ
เลข3ค่ะ
ครับมี4 2 5 6 8 7 3 7ตัวไหม1 2 3 4 5 6 7 7ตัวนะครับ เราก็เอาดาวทั้งหมดนี้มาทำการสมผุดดาวเสียก่อนนะครับการสมผุดดาวนะครับรอบนี้เริ่มตั้งแต่ดาวจันทร์นะครับ
เลข2ค่ะ
21 องศา 40 ลิบดาได้มหัทธโนแห่งฤกษ์นะครับ ดาวอังคารครับ
เลข3ค่ะ
7 องศา 42 ลิบดาทำการเสิร์ชคือเดินเร็วนะครับดาวอังคารยังทำการเดินเร็วอยู่นะครับ ได้ตำแหน่งราชาแห่งฤกษ์นะครับรอบที่แล้วก็ราชาฤกษ์นะครับ รอบนี้ก็ยังราชาฤกษ์อยู่ดาวพุธครับ
เลข4ค่ะ
17 องศาสู่ลิบดาได้มหัทธโนฤกษ์ ดาวพฤหัสบดีครับ
เลข5ค่ะ
4 องศา 20 ลิบดานะครับได้เทสาตีแห่งฤกษ์ดาวศุกร์ครับ
เลข6ค่ะ
4 องศา 33 ลิบดาได้โจโลแห่งฤกษ์นะครับดาวทำการมนคือเดินแล้วก็หยุด หยุดเดิน นะครับแล้วก็เดินหยุดอย่างนี้เป็นต้นนะครับต่อมาดาวเสาร์ครับ
เลข7ค่ะ
11 องศา 13 ลิบดานะครับได้ภูมิปาโลฤกษ์ดาวราหูครับ
เลข8ค่ะ
5 องศา 31 ลิบดาได้โจโรแห่งฤกษ์นะครับสมผุดดาวหมดแล้ว ทั้ง7ดวงทีนี้ต้องทำการจับคู่ดาวซะก่อนนะครับเอาดาวทั้งหมดไปจับคู่ดังนี้ครับเอา2เป็นประธานก่อนนะครับ2 3 2 4 2 6 2 8 2 5 2 7เอา3เป็นประธานนะครับ3 6 3 4 3 8 3 5 3 7เอา6เป็นประธานนะครับ6 4 6 8 6 5 6 7เอา4มาเป็นประธาน4 8 4 5 4 7แล้วก็8เป็นประธาน8 5และ8 7แล้วก็5 7อย่างนี้จะจับได้ทุกคู่นะครับ เรามาดูดาวที่แก่องศาก่อนนะครับดาวที่แก่องศามีทั้งหมดดวงเดียวก็คือดาวจันทร์เลข2นั่นเองนะครับ21 องศา 40 ลิบดานะครับมีดาวที่แก่กว่านี้มีไหมมีก็คือดาวศูนย์มฤตยูนั่นเองและดาวอาทิตย์แต่ไม่ได้อยู่ในจำพวกกลุ่ม7ดวงนี้จันทร์จะไม่ขอพูดถึงนะครับ ทีนี้ก็มาดูดาวที่อ่อนองศาดาวที่อ่อนองศาเนี่ยดึงมาแค่2ดวงก็พอนะครับมีดาวพฤหัสบดี
เลข5ค่ะ
และดาวศุกร์ครับ
เลข6ค่ะ
ดาว5นี่ อยู่4องศาดาว6อยู่4องศาเหมือนกันแต่ว่าแก่ลิบดามากกว่ากัน ครับก็เฉือนกันไปจมูกอีกแล้วคราวที่แล้ว1ลิบดาคราวที่13ลิบดาดาวศุกร์แก่กว่านะครับดาว5อ่อนสุด เดี๋ยวเรามากองดาวเด่นนะครับดาวเด่นรอบนี้อาจารย์เห็นอยู่2ดวงนะครับได้แก่ดาวจันทร์ครับ
เลข2ค่ะ
ดาวพฤหัสบดีครับ
เลข5ค่ะ
2กับ5ต้องมา1ตัว นะครับไม่มาด้วยกันนะครับมาดูดาว2กันครับนะดาวจันทร์นั่นเอง ดาว2ถ้า2มาคือ2 3 2 6 2 4 2 8 2 5 2 7ถ้า5มา5 6 5 3 5 4 5 8 5 7คือ2กับ5ไม่ติดกันนะครับถ้าจะซื้อด้วยกันให้ห่างเอาไว้ให้เว้นไว้1ตัวไม่ติดกันนะครับไม่ว่าติดข้างหน้าหรือติดข้างหลัง แต่ทางอ่ะมีสิทธิ์มาแต่น้อยนะครับสูตรตัวนี้การที่มาด้วยกันใน3ตัวหรือ2ตัวที่ติดกันค่อนข้างจะยากนะครับก็ลองเลือกดูครับดาวตัวไหนเด่นดึงมาสักหนึ่งตัวเอาไว้เป็นแนวทางและวิจารณญาณนะครับถ้าท่านไม่ชอบดาวเด่นตัวนี้ท่านอาจจะมีดาวเด่นตัวที่ท่านชอบนะครับท่านก็เอามาจับคู่ในผังนี้ได้นะครับเอาไว้เป็นแนวทางครับขอให้ทุกท่านเฮงปังดังรวย ครับท้ายนี้อาจารย์ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ร่วมในงานพระป่าตั้งแต่ทอดกฐินออกพรรษามาแล้วครับนะวัดโล่วัดไร่ปือนะแล้วก็มาพระป่าวัดโล่อีกนะครับ ก็ต้องยอมรับว่า งานบุญพวกนี้ที่เราทำกันรวมถึงพิธีเบิกทรัพย์พญานาคนะครับก็เป็นการเสริมดวงทำบุญตัวเองนะครับหลวงพ่อได้เทศไว้น่าฟังมากเสียดายรอบที่แล้วที่ผ่านมาพระป่าเนี่ยเมื่อวันที่12ธันวาที่ผ่านมาอาจารย์ลืมอัด ไว้ให้ไม่อย่างนั้นเราก็คงจะได้ฟังท่านเทศนะครับหลวงพ่อเทศโอ้โหรอบนี้จับใจมากฟังแล้วมันแบบขนลุกเลยนะ เดี๋ยวขอย่อสั้นๆนิดนึงนะครับมีคหบดีหรือเศรษฐีท่านหนึ่งนะครับ มีความร่ำรวยมากนะครับแต่กินอยู่ด้วยความตนีขี้เหนียว ไม่ได้กินอะไรแบบเลิศเลอนะครับแต่มีการมีทรัพย์มากแล้วก็ไม่ทำบุญด้วยความตนีตัวเองแม้จะกินก็ยังขี้เหนียวนะครับก็ไม่ได้กินอะไรก็ดีๆกับเขาหรอกนะครับทำบุญก็ไม่ทำนะครับ แต่เวลาใกล้ตาย นะครับเมื่อใกล้ตายกลัวความตายเรียกลูกเรียกเมียมามีเมีย3คน มี แล้วก็มีคนรับใช้3คน มีลูก2คนเรียกเข้ามา ให้เมีย มาอยู่ด้านมือขวาให้ลูกมาอยู่มือซ้ายเขานอนนะครับใกล้จะตายให้บริวารมาอยู่ปลายเท้ามาอยู่ครบเลยนะครับนะด้วยความกลัวตาย จิตก็คิดถึงพระพุทธเจ้าให้พระพุทธเจ้ามาช่วยทีก็ภาวนาพุทโธพุทโธพุทโธจนจิตล่วงระดับไป จึงเกิดไปเป็นเทวดาชั้นบนนะครับ อยู่บนสวรรค์เทวดา
ค่ะ
แล้วก็ต้องมีวิมานถูกไหม ปกติแล้ว วิมานคนอื่นจะสว่างไสวสวยงามนะครับแต่เทวดาท่านเศรษฐีคนนี้ กลับเป็นวิมานสีดำ ขึ้นไปถึงก็เป็นเทวดาก็ดีใจแต่เห็นวิมานตัวเองเป็นสีดำก็รู้สึกเสียใจรู้สึกอับอายทำไมวิมานคนอื่นแสงสว่างสีทองเรืองรองของตัวเองสีดำนะครับ ก็มีหลายคนว่าพูดว่าเพราะท่านตนีขี้เหนียวไม่เคยทำทานเลยไม่เคยสร้างบุญเลยไม่เคยสร้างถาวรวัตถุเลยไม่เคยทำอะไรเลยด้วยความตนีขี้เหนียวนะครับ ก็ทำให้ วิมานคุณเป็นสีดำแต่วิมานของท่านสีดำก็จริงแต่ท่านได้เกิดเป็นเทวดาเพราะท่านภาวนาก่อนจิตจะดับขอบารมีพุทธเจ้าให้มาช่วย นะก็ภาวนาพุทโธพุทโธพุทโธจนจิตดับจึงก็เกิดเป็นเทวดา ก็ไปปรึกษากับเทวดาหลายๆท่านว่าจะทำอย่างไรดีก็ไม่มีท่านใดจะช่วยได้จนมีอยู่ครั้งหนึ่งเมื่อพระพุทธเจ้าขึ้นไปสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ไปโปรดพุทธมารดาไปจำพรรษาอยู่บนสวรรค์เป็นเวลา3 เดือนมนุษย์ พระอินทร์องค์หนึ่งก็มาบอกว่าท่านเศรษฐี ไป คนที่จะช่วยท่านได้คือพระพุทธเจ้าเท่านั้น เศรษฐีท่านนั้นก็ต้องไปหาพระพุทธเจ้านะครับ เมื่อพระพุทธเจ้าเสร็จ ยังไงต่ออาจารย์จำไม่ค่อยแม่นไม่ขอเล่าต่อ จุดไคลแม็กซ์เราหยุดซะแล้วนะครับเดี๋ยวอาจารย์จะไปให้หลวงพ่อเทศให้แล้วก็อ่านมาเป็นรายการให้ทุกท่านได้ชมได้ฟังนะครับ ช่องรายการของเราเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องเป็นตัวเลขอย่างเดียวนะครับแต่บังเอิญเลขลาวมันเยอะเดือนอาทิตย์ละ3 ครั้งมันก็ออกเยอะเนาะ เลขไทยเราก็ให้นะครับเดี๋ยวจะมีธรรมะอะไรอีกที่อาจารย์มาให้เรื่อยๆนะครับ ทั้งเรื่องเล่าสายมูท่านอยากจะให้อาจารย์เรื่องเล่าเรื่องอะไรหรือจะให้พูดเรื่องอะไรเขียนคอมเมนต์ไว้นะครับ เดี๋ยวอาจารย์ไว้ไปหาหลวงพ่อแล้วจะเอามาเล่าให้ฟังสุดท้ายนี้ ก็ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนขอทุกท่านเฮงปังดังรวยนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ